มหานครขอนแก่น ดินแดนแห่งอารยธรรม ศูนย์กลางเศรษฐกิจเชื่อมโยงภูมิภาค รองรับการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล สู่ขอนแก่นเมืองอัจฉริยะ ก้าวไปด้วยกัน สู่วิถีอนาคต วิถีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น องค์กรแห่งนวัตกรรม นำคุณภาพการศึกษา พัฒนาการเรียนรู้สู่อาชีพ นำการบริหารโดย นายศักดาชัยภัย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ประกอบด้วย นายทวีศักดิ์สมนอก นายปฐมพงษ์สมอฝาก นายสุเนศทองโพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ตั้งอยู่เลขที่ สี่เจ็ดสาม หมู่ที่สอง ถนนมะลิวัลย์ ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น มีโรงเรียนในสังกัดทั้งหมด แปดสิบสี่ โรงเรียน แบ่งการบริหารออกเป็น สิบเอ็ด วิทยาเขต มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามพันสามร้อยห้าสิบสี่ คน บุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น จำนวน แปดสิบสี่ คน และมีนักเรียนจำนวน ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเอ็ด คน
นโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การนำของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ก็คือการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิตและการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ เพื่อมุ่งให้ผู้เรียนนั้นมีทักษะและสมรรถนะสำคัญที่จะเป็นพลโลก แล้วก็มีทักษะสำคัญจำเป็นในอนาคต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น เรามีเป้าหมายปลายทางที่จะสร้างผู้เรียนให้ฉลาดรู้ฉลาดคิด ฉลาดทำ เรามุ่งที่จะเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม นำคุณภาพการศึกษา พัฒนาการเรียนรู้สู่อาชีพ ได้นำนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาสู่การปฏิบัติ ภายใต้นวัตกรรมเสี่ยว Smart Plus Model ซึ่งเรามีจุดเน้น เจ็ด จุดเน้นที่สอดคล้องกับนโยบายของท่านรัฐมนตรีทุกข้อ โดยเฉพาะการประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อคุณภาพผู้เรียน เรื่องของความเหลื่อมล้ำโอกาสและความเสมอภาค เรื่องของทักษะภาษา ทักษะ ไอ ซี ที และดิจิทัล รวมทั้งจุดเน้นของหลักสูตรอาชีวนวัตวิถี และสุดท้ายเป็นเรื่องของการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ ซึ่งผมใช้ชื่อว่าองค์กรภควันตภาพวิถี หรือว่าองค์กรอัจฉริยะ กิจกรรมต่างๆของหลักสูตรที่เรามุ่งเน้นที่จะมุ่งให้ผู้เรียนนั้นมีคุณลักษณะที่สำคัญที่จะเรียนแล้วเอาตัวรอด เรียนแล้วมีงานทำที่เรียกว่าอาชีวนวัตวิถีนั้น เป็นหลักสูตรสำคัญที่จะพัฒนาผู้เรียนเรื่องของพหุปัญญา เพราะเราเห็นว่าผู้เรียนนั้นมีความแตกต่าง มีความชอบ มีความถนัดและความสนใจที่แตกต่างกัน เราจึงแบ่งผู้เรียนเป็นห้า มิติด้วยกัน ตั้งแต่เรื่องของหลักสูตรฐานสมรรถนะ หลักสูตร Learn to Earn หรือว่าการเรียนรู้เพื่อประกอบอาชีพ อันที่สามเป็นเรื่องของหลักสูตรที่จะ เตรียมผู้เรียนเข้าสู่ระบบ การศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยหรืออุดมศึกษา มิติต่อไปเป็นเรื่องของ การพัฒนาผู้เรียนให้เกิดความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สร้างนวัตกรรมเพื่อไปรับใช้ในบริบทของชุมชนและท้องถิ่น ภายใต้รูปแบบของ โอ อี ซี ดี ส่วนนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุก แล้วก็ ส่งเสริมให้ครูได้ออกแบบการเรียนรู้เป็นหน่วยบูรณาการ แล้วก็นำพาผู้เรียนพัฒนากระบวนการคิดขั้นสูงไปจนสามารถแก้ปัญหาในชุมชนได้ สุดท้ายเราก็ไม่ลืมผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ หรือว่าพิการเรียนรวม เราก็ยังที่จะลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็สร้างความเสมอภาค โดยจัดหลักสูตรนี้ให้กับผู้เรียนในม.ปลายนั้น ได้มีทักษะอาชีพ ทักษะผู้ประกอบการ เพื่อที่จะ พัฒนาตนเองให้มีรายได้ ประกอบอาชีพได้ในอนาคตนะครับ อันนี้คือจุดเน้นสำคัญที่เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ได้ตอบสนองนโยบายสำคัญที่จะสร้างผู้เรียนให้มีคุณลักษณะฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำตามนโยบายของท่านรัฐมนตรี นี่ก็คือการขับเคลื่อนนโยบายเสี่ยว Smart Plus Model ภายใต้นโยบายเรียนดีมีความสุข ภายใต้หลักการแนวคิดความร่วมมือแบบบูรณาการ จับมือไว้แล้วไปด้วยกันครับ
สพม.ขอนแก่นได้ดำเนินการด้านความปลอดภัยโดยนำนโยบายของ กระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยนำนโยบายด้านความปลอดภัยทั้งสี่ภัยนะครับมารวมเป็นนวัตกรรมพร้อมกอดเสี่ยวฮักพลัสโมเดลภัยสี่ภัยก็คือภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุภัยที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ภัยที่เกิดจากการละเมิดสิทธิ์และภัยที่เกิดจากผลกระทบทางด้านสุขภาวะทางกายและจิตใจและนอกจากนี้สพม.ขอนแก่นของพวกเรานั้นยังได้ดำเนินการในเรื่องของการรักษาภาวะซึมเศร้าในเด็กนักเรียนส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือดีเด่นระดับประเทศ
นโยบายสุขาดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ โดยสพม.ขอนแก่นก็ได้น้อมนำแนวนโยบายสู่การปฏิบัติ ด้วยการส่งเสริมให้กับทุกโรงเรียนในสังกัดของพวกเรานะครับ ได้ ดำเนินการตามนโยบายส่งเสริมให้ ทุกโรงเรียน แล้วก็มีการประกวด มีการคิกออฟตามโครงการ จนสุดท้ายผลลัพธ์ของพวกเรานั้นก็คือทุกโรงเรียนในสังกัดของพวกเรานั้น มีห้องน้ำห้องสุขาที่ไว้สำหรับบริการนักเรียน ซึ่งส่งเสริมให้กับ สร้างความสุขให้กับผู้เรียนเป็นอย่างมากครับ และนี่คือ ห้องน้ำของสพม.ขอนแก่นนะครับตามโครงการของสุขาดีมีความสุขซึ่ง เน้นทั้งความสะอาด แห้งแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ พร้อมที่จะบริการให้กับ บุคลากรและผู้มาติดต่อราชการทุกๆท่าน ได้อย่างมีความสุขครับ
การนำเสี่ยว Smart Plus Model สู่การปฏิบัติในชั้นเรียนนะครับ ก็จะมีกรอบแล้วก็หลักการในเรื่องของ การนิเทศบูรณาการเป็นหลัก ซึ่งหัวใจสำคัญนะครับ การนำสู่ชั้นเรียนนั้นในภาพรวมของอาชีวนวัตวิถีที่ทำให้เกิดคุณภาพที่แท้จริงก็จะมีในส่วนที่เป็นของหลักสูตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรที่เน้นในเรื่องของฐานสมรรถนะ หลักสูตรที่เน้นในเรื่องของอาชีพ หลักสูตรที่เน้นในเรื่องของทักษะการคิดขั้นสูง เพื่อนำสู่นวัตกรรมของชุมชน รวมถึงหลักสูตรท้องถิ่นด้วย การขับเคลื่อนนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ หรือที่เราเรียกว่าเป็นนักเรียนเรียนรวมในตรงนี้ก็มีหลักสูตรเฉพาะในส่วนของการขับเคลื่อนหัวใจสำคัญก็คือเราจะใช้ดิจิตอลนั่นก็คือแอปในเรื่องของการนิเทศ ในภาพใหญ่โดยเฉพาะอาชีวนวิถีที่เป็นในเรื่องของทักษะการคิดนั้นเราจะยึดหลักการของมูลนิธิทักษะแห่งอนาคตร่วมกันกับ โอ อี ซี ดี นะครับเพื่อใช้เป็นกรอบในการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาครับ
องค์กรภควันตภาพวิถีหรือว่าองค์กรอัจฉริยะก็คือองค์กรที่มีวัฒนธรรมการทำงานที่มีความยืดหยุ่น แล้วก็มีความร่วมมือ ภายใต้การนำแพลตฟอร์มทางด้านดิจิทัลแล้วก็ ไอ ซี ที เข้ามาประยุกต์ปรับใช้ในการปฏิบัติงานเพื่อให้สามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา ตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่จะทำสำนักงานให้เป็นสำนักงานดิจิทัลหรือว่าองค์กรอัจฉริยะ เป้าหมายปลายทางก็เพื่อตอบสนองต่อครูบาอาจารย์ต่อผู้รับบริการให้มีความพึงพอใจ และการบริหารทรัพยากรที่มีคุณค่าสูงสุดก็คือเพราะเราพยายามลดขั้นตอนให้ประหยัด เรียบง่ายแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุด ส่งผลให้ผู้เรียนหรือว่าผู้ที่เราปฏิบัติงานในองค์กรของเรานั้นได้ทำงานอย่างมีความสุขดังคำพูดที่ว่าคนสำราญงานสำเร็จ งานสำเร็จชีวิตรื่นรมครับ
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา